เป็นเรื่องราวจากสาวชาวจีนท่านหนึ่งที่ได้เดินทางเข้าไปท่องเที่ยวในประเทศกัมพูชา โดยสาวชาวจีนท่านนี้เธอได้อธิบายว่านี่เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ที่น่าจดจำ แต่ก็เต็มไปด้วยความประหลาดใจและข้อสังเกตที่เธอนั้นไม่เคยพบเห็นที่ไหนมาก่อน เริ่มต้นคลิปนะครับสาวสวยชาวจีนท่านนี้เธอได้ตัดสินใจที่จะไปสำรวจตลาดท้องถิ่นในกัมพูชา เพื่อที่จะซื้อวัตถุดิบอาหารมาทำกินเอง แต่เมื่อสาวชาวจีนท่านนี้เธอเดินทางมาถึงตลาด สิ่งแรกที่เธอสัมผัสได้คือความแออัดและสภาพแวดล้อมที่ไม่น่าพิสมัย สิ่งนี้ทำให้เธอรู้สึกประหลาดใจเป็นอย่างมาก เพราะตลาดที่เธอเห็นนั้นเต็มไปด้วยความสกปรก มีน้ำขังตามทางเดิน และมีกลิ่นอาหารเน่าที่อบอวล และบรรยากาศภายในตลาดรู้สึกว่ามันดูอึดอัดเป็นพิเศษ เธอถึงกับคิดในใจว่านี่คือตลาดจริงๆในประเทศกัมพูชาเหรอ และไม่แน่ใจว่านี่เป็นประสบการณ์ที่เธอคาดหวังไว้หรือไม่ อย่างไรก็ตามเธอตัดสินใจเดินหน้าต่อไปเพื่อหาซื้อวัตถุดิบเพื่อมาทำอาหารเย็น และเมื่อเธอเริ่มเดินเลือกซื้อสินค้าเธอกลับพบว่า ราคาอาหารที่ขายในตลาดนั้นค่อนข้างสูงกว่าที่เธอคาดคิดไว้มาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเธอเห็นราคาของลำไยที่สูงถึง 30,000 เรียวต่อกิโลกรัม หรือถ้าคิดเป็นเงินบาทก็จะตกอยู่ที่ประมาณ 300 บาท และสาวชาวจีนท่านนี้เธอรู้สึกประหลาดใจเป็นอย่างมาก เมื่อเธอรู้ว่านี่มันแพงกว่าลำไยที่บ้านฉันอีก แต่สุดท้ายเธอก็ตัดสินใจซื้อมาในปริมาณครึ่งกิโลกรัม แม้ว่าเธอจะรู้สึกว่าราคานั้นอาจจะสูงเกินไปก็ตาม การช้อปปิ้งของเธอยังไม่สิ้นสุดเพียงเท่านั้น เธอยังคงเดินสำรวจตลาดต่อไปเพื่อหาวัตถุดิบเพิ่มเติมสำหรับอาหารเย็น ในที่สุดเธอก็เลือกซื้อขนมหวานผักกาดขาวและหมูสามชั้น ซึ่งเธอรู้สึกว่า ราคาของหมูสามชั้นนั้นสูงมาก โดยราคาของมันอยู่ที่ 8,000 เรียว และเธอไม่สามารถหยุดตั้งคำถามได้ว่าทำไมราคาหมูสามชั้นถึงได้แพงขนาดนี้ ในท้ายที่สุดเธอตัดสินใจซื้อเนื้อหมูในราคา 2,000 เรียว ซึ่งเป็นปริมาณที่น้อยพอที่จะทำอาหารในมื้อนั้น และเธอก็ยังได้สั่งซื้อแตงโมปิดท้ายอีกด้วย หลังจากที่เธอได้ของครบตามที่ต้องการ เธอจึงมาคำนวณยอดการใช้จ่ายทั้งหมดที่เธอใช้ไปในการซื้อของในครั้งนี้ ซึ่งยอดรวมทั้งหมดอยู่ที่ 54,000 เรียวหรือประมาณ 500 บาท และสาวชาวจีนคนนี้เธอก็ได้สรุปความคิดของเธอเกี่ยวกับตลาดในกัมพูชาไว้ว่า สำหรับฉันแล้วราคาสินค้าและอาหารในตลาดกัมพูชานั้นสูงกว่าที่ฉันคาดหวังเอาไว้มาก และยังแพงกว่าราคาอาหารในประเทศของฉันอีกด้วย เรื่องราวนี้เป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ที่เธอไม่เคยคาดคิดมาก่อน ว่าการท่องเที่ยวในประเทศเพื่อนบ้านจะทำให้เธอได้เห็นถึงความแตกต่างในแง่ของราคาสินค้า และสภาพแวดล้อมที่แตกต่างจากบ้านเกิดของเธออย่างชัดเจน หลังจากการเดินช้อปปิ้งที่ตลาดในกัมพูชาสาวชาวจีนท่านนี้รู้สึกทั้งแปลกใจ และผิดหวังกับประสบการณ์ที่ได้รับเป็นอย่างมาก เธอไม่ได้คาดหวังว่าตลาดในประเทศเพื่อนบ้านจะมีสภาพที่ดูไม่สะอาด และไม่เป็นระเบียบแบบนี้ นอกจากนี้ความแออัดและสภาพแวดล้อมที่ไม่ถูกสุขลักษณะ ยังเป็นสิ่งที่ทำให้เธอรู้สึกอึดอัดและไม่สบายใจ ในขณะเดียวกันความหลากหลายของสินค้าที่มีให้เลือกซื้อนั้น ก็ไม่ได้ทำให้เธอรู้สึกตื่นเต้นเท่าที่ควร เนื่องจากราคาที่สูงเกินไปและคุณภาพที่ไม่ได้ตรงตามที่เธอคาดหวังเอาไว้ การเดินทางในครั้งนี้ยังทำให้เธอตระหนักถึงความสำคัญของการเตรียมตัว และการคาดการณ์ที่ดีเมื่อออกเดินทางไปยังสถานที่ที่ไม่คุ้นเคย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับสถานที่ที่ต้องการไป ราคาสินค้าและบริการหรือแม้กระทั่งเรื่องของวัฒนธรรมและสภาพแวดล้อมในพื้นที่นั้นๆ เพื่อที่จะสามารถรับมือกับสถานการณ์ที่อาจเกิดขึ้นได้อย่างเหมาะสม นอกจากนี้เธอยังรู้สึกว่าการได้เห็นและสัมผัสกับชีวิตของคนท้องถิ่นในกัมพูชาแม้เพียงระยะสั้นๆ ก็เป็นสิ่งที่ทำให้เธอได้เรียนรู้และเข้าใจวิถีชีวิตของผู้คนในประเทศนี้มากขึ้น เธอได้เห็นว่าผู้คนที่นี่มีความเป็นกันเอง แม้ว่าพวกเขาจะดำเนินชีวิตในสภาพแวดล้อมที่อาจจะดูยากลำบากในสายตาของเธอก็ตาม แต่เธอก็ยังคงมีความสุขและพอใจในสิ่งที่พวกเขามี สุดท้ายนี้การเดินทางไปท่องเที่ยวในกัมพูชาของสาวชาวจีนท่านนี้ แม้ว่าจะมีความผิดหวังในบางแง่มุมต่างๆอยู่บ้าง แต่ก็ทำให้เธอได้เปิดโลกทัศน์ใหม่ๆ และได้เรียนรู้สิ่งที่มีคุณค่าในการเดินทางในครั้งนี้อีกด้วย ครับผมและหลังจากที่เรื่องราวของสาวชาวจีนท่านนี้ได้ถูกเผยแพร่ออกไป ก็ทำให้มีชาวอาเซียนได้แห่กันเข้าไปแสดงความคิดเห็นเอาไว้กันเป็นจำนวนมาก และก็มีบางท่านนะครับได้เข้าไปเสริมข้อมูลเพิ่มเติมอีกว่า ทุกๆวันรู้สึกพิเศษคุณกล้าหาญมากฉันชอบดูวิดีโอของคุณมันน่าสนใจดี และทำให้ฉันรู้มากขึ้นเกี่ยวกับกัมพูชาเมื่อไม่นานมานี้มีข่าวว่ากลุ่มฉ้อโกงหลอกลวงชาวไต้หวันจีน และผู้คนจากทั่วโลกให้ไปกัมพูชาเพื่อทำการฉ้อโกง นี่เป็นเรื่องยากที่จะมีวิดีโอแนะนำประเพณีชีวิตคนในท้องถิ่น การแชร์นี้เป็นเรื่องพิเศษมาก ความคิดเห็นท่านต่อไป คุณสามารถไปที่ซูเปอร์มาร์เก็ตและเปรียบเทียบราคาเพื่อดูว่า คุณถูกเรียกเก็บเงินไปเท่าไหร่เช่นลำไยราคาแพงมาก ความคิดเห็นท่านต่อไป เนื่องจากนำเข้าหลายสิ่งหลายอย่างและโครงสร้างพื้นฐานยังไม่ได้รับการพัฒนาอย่างดี ความคิดเห็นท่านต่อไป ฉันกินลำไยเวียดนามเมื่อเร็วๆนี้เวียดนามก็ราคาถูกเช่นกันเพราะฉันไม่ค่อยกินผลไม้มากนัก ความคิดเห็นท่านต่อไป ทำไมคุณต้องซื้อถ้ามันแพงขนาดนี้คนท้องถิ่นไม่จ่ายราคานี้แน่นอน ฉันเคยซื้อขนุนที่พนมเปญแล้ว แม่ค้าก็หัวเราะเยาะฉันที่ซื้อมันแพง วันรุ่งขึ้นเธอก็ซื้อมาในราคาเพียง1/3ของราคาเท่านั้น ความคิดเห็นท่านต่อไป กุ้งและลำไยมีราคาแพงพ่อค้าชาวเขมรบางรายจะรังเกียจคุณหากคุณเป็นคนจีนและแต่งตัวเรียบร้อย ดังนั้นคุณควรสอบถามราคาก่อนลองนึกถึงวิธีที่คนในท้องถิ่นสามารถจ่ายได้ ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมารายได้ของพวกเขาอยู่ที่ประมาณ 300-500 เหรียญสหรัฐต่อเดือน ความคิดเห็นท่านต่อไป ก็ลองไปดูสิครับคุณจะได้รู้ว่านรกมีจริงมันอยู่ในกัมพูชานี่เอง ใครหลงเข้าไปคงจะไม่ยากไปอีกแน่นี่มันนรกบนดินนี่เอง ความคิดเห็นท่านต่อไป เอาจริงนะครับที่เขมรผมเคยไปอยู่ซึ่งก็มีคนเขมรที่ดีบ้างคนก็ไม่ดี ทุกประเทศก็น่าจะมีแบบนี้เหมือนกันครับ ความคิดเห็นท่านต่อไป ในตลาดไทยก็จะค่อนข้างเหมือนตลาดกัมพูชาแต่จะสกปรกน้อยกว่า เนื่องจากในไทยในท้องถิ่นมีตลาดสดค่อนข้างเยอะแต่ก็แตกต่างเช่นเดียวกัน เพราะสะอาดกว่าเยอะและตลาดสดไทยมีกฎบังคับให้ใช้ของ standard ที่มีความสะอาด ความคิดเห็นท่านต่อไป จะบอกความจริงให้อาหารเขมรหลายอย่างเอาเมนูในไทยไปทำแล้วทำแบบใส่มั่วไม่อร่อย ไปไปมามาเลยนึกว่าอาหารไทยมาจากประเทศตัวเอง ความคิดเห็นท่านต่อไป ขนาดจีนชาติใหญ่พัฒนาไม่ทั่วถึงแบบไทย แต่เทียบกับเขมรแล้วจีนดูเป็นประเทศที่สะอาด อาหารน่ากินพนมเปญสลัมเยอะแยะมุมแย่ๆมีเยอะมาก แต่มันไม่เคยมีให้ใครเห็นนอกเหนือจากฝรั่งหรือคนจีนที่ไปสำรวจ ความคิดเห็นท่านต่อไป ผมมองแบบกลางๆนะครับถ้าประเทศกัมพูชาดีจริงๆทำไมเขาถึงต้องมาเป็นแรงงานที่ไทยล่ะ ทั้งที่บางคนยอมหลบหนีข้ามแดนเพื่อที่จะมาที่ไทย ความคิดเห็นท่านต่อไป สาเหตุที่ราคาแพงกว่าคือค่าแรงข้างบ้านราคาถูกแต่เห็นคนไทยได้ค่าแรงดีกว่า ทุกอย่างเลยอ้างอิงราคาจากไทยทั้งนั้น อีกสาเหตุคือประเทศต้นฉบับผลิตสินค้าไม่ได้ทุกอย่างเหมือนไทย ไทยดีอย่างคือสินค้าทุกชนิดผลิตได้เองหมด เลยควบคุมราคาได้ แต่กัมพูชาอยากได้อยากมีเหมือนไทยค่าครองชีพเลยสูง ความคิดเห็นท่านต่อไป คุณจงภูมิใจเถิดที่สามารถไปเที่ยวเขมรคนเดียวได้และกลับออกมาได้อย่างปลอดภัย ขนาดผมเป็นผู้ชายแท้ๆ และเป็นทหารด้วยยังไม่มีความคิดอยู่ในสมองเลยว่าจะต้องไปเที่ยวเขมร เพราะกลัวทุกอย่างที่เป็นของเขมรจะไปก็ต่อเมื่อได้รบกับเขมรอีกสักครั้งเท่านั้น ความคิดเห็นท่านต่อไป ไปเที่ยวประเทศต้นฉบับก่อนนั่นถูกต้องแล้ว สาเหตุที่แพงกว่าไทย เพราะกัมพูชาเป็นต้นฉบับ ตลาดท้องถิ่นกัมพูชาไม่สะอาด ไม่เป็นระเบียบก็เพราะเป็นตลาดต้นฉบับ ความคิดเห็นท่านต่อไป ให้จีนเขาโดนบ้างก็ดีทำธุรกิจเอาเปรียบประเทศอื่นๆมากมาย พวกเขาไม่สงสารหรอกสมควรโดนบ้าง จะได้รู้สึกว่าการโดนเอาเปรียบเป็นยังไง ความคิดเห็นท่านต่อไป สาเหตุที่เขาเรียกเก็บเงินคนจีนเยอะๆนั้น เพราะประเทศเขาติดหนี้จีนอยู่เยอะด้วย พวกเขาจำต้องรีดเงินจากคนจีนเยอะๆ ความคิดเห็นท่านต่อไป คนไทยต่างจากเขมรและลาวคนไทยจะมองคนต่างประเทศที่เข้ามาเที่ยวเหมือนแขกมาเยี่ยมบ้าน มีความรู้สึกว่าต้องต้อนรับอย่างดีบริการทุกอย่างอย่างใส่ใจ ทั้งตอนมาและตอนกลับแต่สำหรับเขมรและลาวพวกนี้จะมองนักท่องเที่ยวเป็นอาหารที่น่ากิน ผ่านไปที่ไหนจะถูกรุมถึงฉีกกิน เป็นอาหารเมื่อเข้ามาเที่ยวประเทศของพวกเขา แต่ถ้าหากคุณต้องการที่จะเที่ยวมากๆ คุณต้องยอมรับระบบของประเทศเขาให้ได้ และนี่ก็เป็นความคิดเห็นบางส่วนของชาวอาเซียนนะครับ แล้วทุกท่านล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างต่อวิดีโอนี้ ก่อนจากกันไปในคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินด้วยนะครับ